สวัสดีวันศุกร์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ วันนี้กล่องใหญ่เลย สั่งรองเท้ามาครับจากร้าน Carnival แกะเลยแล้วกันครับ ช่วงนี้ก็เมืองเปิดครับคึกคักเลยทีเดียว ผมก็วุ่นวายมากครับ ไม่ค่อยจะมีเวลาเลยนะครับ ไม่คิดว่าพอเมืองเปิดแล้วตัวเราก็จะเปิดด้วยนะครับ ตอนแรกก็นึกว่าจะชิวๆนะครับ กดรองเท้ามาครับจากร้าน Carnival ให้สติกเกอร์มาด้วยอันนึง ให้บิลมาด้วย อันนี้กดออนไลน์นะครับ เป็น Adidas Equipment Support 93 นะครับ ไซส์ 10 UK เท่ากับ 10.5 US ซึ่งไซส์รองเท้าผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ นี่คือเป็น double box มาไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีตัว bubble หรืออะไรเลย ตัวกล่องก็มีความไม่คมนิดนึงครับ น่าจะโดนกดโดนอะไรมานะครับ แล้วก็เป็นลักษณะลิ้นชักครับ Equipment Support 93 ครับ ไซส์เราจะดูของนี้นะครับ ธรรมดาแล้วเนี่ยไซส์ที่มันเป็น UK เนี่ย เทียบกับ US แล้วเนี่ย US จะเป็นเบอร์ที่สูงกว่า ถ้าเป็นของ Nike เขาจะเป็น 10 UK แล้วก็ 11 US แต่ว่าของ Adidas เนี่ยมันจะต่างกันแค่ครึ่งเบอร์นะครับ เราก็แค่ต้องรู้ไซส์ของเราไว้ กับอีกอันหนึ่งที่ดูแล้วแน่นอนเลยก็คือให้ดูของ Japan ครับ จะเป็นเหมือนเซนติเมตร 285 นี่คือ 28.5 เซนติเมตร อันนี้ก็จะชัวร์สุด ตัวนี้เป็น Consortium นะครับ เป็น Adidas Consortium ก็เป็นซีรีส์หนึ่งของ Adidas เขาที่จะเหมือนแบบว่า เป็นแบบเป็นคอลเลกชันพิเศษของเขานะครับ กล่องมาเป็นลิ้นชักแบบนี้ครับ วันนี้กลับมามืดแสงหมดก็เลยต้องจัดโต๊ะบนโต๊ะคอมนะครับ แคบๆนิดนึงงานดีสวยงามแต่ว่า made in China นะครับ รองเท้าอันนี้เป็นรองเท้าที่เคยออกดั้งเดิมเนี่ยคือออกที่ปี 93 นะครับ เป็นรองเท้าวิ่ง ซึ่งพื้นเนี่ยเป็นพื้น EVA ซึ่งพื้นตัวนี้ผมชอบที่สุดนะ มันใช้เป็นแบบ overall ใส่ประจำวันได้ แล้วก็ตรงพื้นตรงนี้เขาจะเรียกว่า midsole นะครับ ที่เป็น outsole เนี่ยจะเป็นยางแข็งหน่อย แล้วก็มีความหนา เพราะฉะนั้นเราจะเดินกับถนนอะไรเงี้ยก็มันก็จะสึกยากหน่อยนะครับ Adidas เขาบางคู่บางรุ่นถ้าเป็น Ultra Boost เขาก็จะต้อง collab กับใช้ยางของ Continental นะครับ ที่ทำยางรถยนต์แต่รุ่นนี้ก็เป็นธรรมดา และด้านหลังเนี่ย ตรงส้นเนี่ยเขาก็จะมีตัว support นิดนึงนะครับ เพราะลักษณะถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ย มันจะเฉียงเฉียงขึ้นทางนี้มันจะเป็นเหมือนส้นเท้าเราเวลาเราเดิน หรือเราวิ่งนะครับ แล้วก็มีตรงนี้เป็น heel counter ที่เป็นแข็งๆหน่อยนะครับ เหมือน TPU แข็งๆ หนังตรงนี้จะเป็นลักษณะเหมือน suede เป็นเหมือนหนังรองเท้าสเก็ตบอร์ดนะครับ หนังกลับ ด้านบนก็จะเป็นเหมือน ที่เขาเรียกว่าเมชนะครับเป็นยืดหยุ่นหน่อยนะครับ ความพิเศษของตัว EQT เนี่ยลิ้นเขาจะเป็นเกลียวเข้าไปเขาจะไม่ได้เป็นลิ้นเหมือนลิ้นรองเท้าทั่วไป เพื่อเขาออกแบบมาเพื่อความกระชับครับเมื่อเวลา ที่ถูกปลูกแล้วเนี่ยตรงเนี้ย พลาสติกตรงเนี้ยครับที่เป็นเหมือน เกราะหุ้มตรงเนี้ยก็จะทำให้กระชับข้อเท้าแล้วเวลาวิ่งอะไรเงี้ยครับมันก็จะสะดวกมากขึ้น จริงๆ EQT เนี่ยเขามีหลายสีครับออกมา ก่อนหน้านี้ก็เคยมีมาแต่สีนี้คือสีที่เรียกว่าเป็นสีดั้งเดิม หรือภาษารองเท้าเขาจะเรียกว่า OG นะครับซึ่งจริงๆ OG เนี่ยเขาจะเป็นเรื่องของถ้าแรปเปอร์เนี่ยเขามันจะแปลว่า Original Gangster นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเป็นตัวจริงตัวแท้ เป็น Original นะครับถ้ารองเท้าก็คือเป็น Original เขาจะเรียกว่า OG เป็นสี OG หรือทรง OG ให้ดูอีกข้างหนึ่งครับ คู่นี้เนี่ย 4,300 บาท ผมถือว่าราคาไม่แพงนะครับสำหรับการที่เป็นแบบ consortium แล้วก็เป็นคอลเลคชันพิเศษ ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะหมดแล้วมั้งครับ ออกมาในรุ่นนี้ออกมาทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ ที่มันเป็น ในเรื่องราวของ EQT อย่างเงี้ยเหมือนกันเลย ด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ Adidas Equipment เป็นโลโก้ของเขา สีเขียว บางคนเพื่อนผมบางคนบอกไม่ชอบนะครับ ที่มันเป็นสีเขียว แต่ผมว่าเขียวดำเทาเนี่ยมันเข้ากันดีครับ มัน ออกแบบมาได้ลงตัวดีทีเดียว ก็วันนี้unbox ประมาณนี้ครับ แล้วก็ช่วงนี้กำลังคึกคักคึกคืนกันเลยครับ ทุกคนหนาแน่นมากรถติดเหมือนเดิมครับ นี่เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะครับ เวลา 6 โมงพบกันใหม่คราวหน้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ